เห็ดปวกพี่น้อง เห็ดปวกตาบ เบิ่งเด้อนี่ อันนี้เจ้าสิซื้อไปกินบ่ หรือว่าเลย
เออ
อ๋อ
ผู้นี้ก็ถามโลด แต่ละปีบ่ได้เฮ็ดหยังกับเห็ด
สิเฮ็ดนึ่งเด้อเนาะ นึ่งบ่
บ่ อันนั้นเอาได้
อันโละเอาบ่
เอาเด้
อ๋อ
ใส่เกลือแป้งนัว แล้วใส่ซองแข็งเนี่ย เห็ดเผาะปีกายนี่ยัง
แล้วจะเฮ็ดแบบนี้แล้วได้กินตลอดบ่นี่เนี่ย ได้กินเหิงเด้เนาะ
เหิงกันแล้ว
สะออน ได้หลายโลเติบเลยเนาะนี่เนาะ
5 โล
5-6 โล สะออนเห็ดข้อย บ้านข้อยน่ะหาบมาหาบมาพุ้นเลยก็ได้ เมื่อวานข้อยซื้อโลหนึ่งแสนปลาย ซื้อแกงดอก บ่ได้ว่าซื้อค้ำซื้อขายดอก ซื้อแกงกิน อันนี้ก็จะมาเลาะเบิ่งเห็ดเผาะ คือบ่เห็นมีเห็ดเผาะ
มาซื้อเครื่อง อันนี้ยังส่ำนี้ วานนี้
แล้วว่าซื้อมาไว้กินแล้วว่า
ไม่ใช่ ไม่ใช่ เออ ปนกัน
ก็จะเอาผึ่งแล้วลูกมาให้เด็กนะ มาได้โล
นี่นะ เท่านี้นะ บ่มีใบหนึ่ง
นี่ ว่าบ่มีนะ
แนวใดก็เห็ดเผาะ
40
ตลาดแลงคน
ยังเห็ดบักอะไรนึงนะ
เฉพาะหนังเลยพอขายเนาะ
ขายเด้อ
ถ้าได้ก็เห็ด
ตามน้ำเด้อ เห็ดน้ำเด้อ ตามที่เห็ดค่ะ
<laughs> มาแต่เช้าคือกันเอ้ย มาถ่ายเห็ดงาม ป๊าด เห็ดงามก็งามแท้ๆ งามก็งามแท้ๆ
มาแปลงโทรศัพท์
บ่ จักได้บ่ได้ถาม กล่องเท่าเลยเกาะ
30
30 เอาบ่
เอาได้คู่หนึ่ง
เมื่อวานมาซื้อกินโลละแสนปลาย ระบาด มีแต่เห็ดปวกเนาะ แต่เลิกเห็ดปวกหลาย
เอางัวเอาควายออก เมือนึ่งข้าวกิน ลูกไผ่เมือแล้วบ่มีข้าว
มาตอนนี้มีแต่เห็ด มีแต่เห็ด เห็ดปวก เห็ดปวก
มาเด้อจ้า น้ำหวานหวาน หอมหวานแซ่บ ลาบเป็ดนะคะ ยังถุงเดียว
ถุงเท่าไหร่ก็
10,000 ยังเหลือถุงเดียวนะ แกงเห็ดเผาะ หนังเผาะฝ้ายปนกัน 10,000 น้ำหวาน
หมกเลยนะ
ฮะ
หมก
หมกเป็ดยังเหลือหมกเดียวนั่นแหละ เอาบ่เห็ดเผาะ
เฮาว่าสิซื้อมาแกงอยู่
น้ำหวานเนี่ยเอาบ่
ดึงกันเนี่ย ดึงใบซิ
โอ้ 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 ขอบคุณค่ะ
หล่น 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 หล่น
โอ้ย แม่น แม่น มา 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 โอ้ย ได้
เห็ดเผาะฝ้าย
เผาะฝ้ายเผาะหนังปนกัน 30,000 ค่ะ 30
ถาดหนึ่งอะบ่
เออ เอาจักอันที่ตื่มให้ ขายไม่หมานนี่ โอ้ย คันบ่หมาน 40 เด้อ
ມັນຊິມີເນົ່າແລ້ວບໍ່ເຈ້?
ນີ້ເປັນຫຍັງ?
ຍັງອ່ອນຢູ່ບໍ່ນີ້?
ເອົາສອງອັນບໍ່?
ບໍ່ ອັນດຽວກໍພໍ.
ມີຫຍັງອີກແລ້ວ?
ບໍ່ 50 ບັດນີ້ບໍ່ໄດ້ມີເງິນ.
ອ້າວ ນຳກັນແລ້ວ ກະເອື້ອຍກັບນ້ອງນີ້ກະ.
ນີ້ມາຕະຫຼາດມື້ໜຶ່ງເງິນໝົດ ຊື້ກິນໝົດ. ມາທອດເຮົາກ່ອນ ເອົາເອີຍ.
ອັນນີ້ດຶງເອົານີ້ ນີ້ ເອົາມືຈັບກອງ.
ສອງ ສາມ ສີ່ ຫ້າ ຫົກ.
ຄົບເນາະ.
ເຕັມທົ່ງນາ ເຕັມທົ່ງນາ ນ້ຳມາ ເພາະວ່າໄຫຼລົງຮ່ອງຈົນໝົດ ບັດເປັ່ງນ້ຳມັນບານຄັບ.
ບໍ່ນະ ອັນມັນອອກນະ ມັນ
ກະຢ່າມັນ ກະຢ່າມັນ ຊິເປັນຫຍັງ?
ກະຫວ່ານແລ້ວ.
ລົກຖິ້ມ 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 ຢູ່ໃນຫັ້ນໂລດ. ແມ່ໝາກເຂືອໝາກແຕງຖົງລະ 10 ໝາກເຜັດກອງ 10 ພັນ.
ແລ້ວໂທລະສັບ
ແລ້ວນີ້.